สวัสดีครับ ผมบ่าวอีสานขนานแท้ครับ มื้อนี้สิพาเขามาเยี่ยมชมฟาร์มเลี้ยงแพะครับผม อยู่จังหวัดพิจิตรครับ เดี๋ยวสิพาเขามาสอบถามถึงวิธีการเลี้ยงและการดูแลการรักษานะครับเนาะ สวัสดีครับคุณพี่ครับ
สวัสดีครับผมชื่อบดินทร์นะครับอยู่ พิจิตร
ลองอธิบายหน่อยครับว่าทำไมถึงได้สนใจมาเลี้ยงแพะครับ
ดู YouTube ทีแรกว่าเขาเลี้ย มันให้ผลตอบแทนดี
ครับ
การคลอดออกมาดี มันออกปีละ2 ครั้งก็เลยสนใจ มันน่าจะง่ายกว่าเลี้ยงงัว
ครับผม ตอนแรกเลยพี่ไปรับพ่อแม่พันธุ์มานี่คือ กี่ตัวครับ แล้วก็ใช้เงินทุนเท่าไหร่ครับ
ครั้งแรกนี่18 ตัว
ครับ
ใช้เงินทุนอยู่ประมาณ40,000
เริ่มเลี้ยงตอนแรกเนาะ
ครับเริ่มเลี้ยงตอนแรกครับ
แล้ว ทำคอกนี้ต้องใช้เงินทุนเท่าไหร่ครับ
ก็ ใช้วัสดุของเราเองนะคือเรามีไม้ของเราเองแต่ว่าต้องจ้างเขาตัดจ้างเขาเลื่อย
โอ้
โรงเรือนนี้ก็หมดอยู่ประมาณเฉพาะค่าตัดไม้นี่ เกือบ40,000
ครับ รวมๆแล้วก็เกือบ80,000 90,000เนาะ
ครับครับลงทุนอยู่ประมาณนั้นครับ
ได้เลี้ยงแพะแล้ว
ครับ
ก็นับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับในการเลี้ยงแพะ
ก็เราไม่เคยเลี้ยงเลยเนาะ
ครับ
มันก็ช่วงแรกๆนี่เอามาเลี้ยงได้2 เดือนที่มาจากเขาเนี่ยมันก็เริ่มตาย
ครับ
ตายทีละตัวสองตัวเพราะว่า เราไม่มีความรู้เลยเกี่ยวกับการเลี้ยงแพะ
โอ้มือใหม่เลย
อยู่ๆก็จะเลี้ยงก็เอาเลย
โอ้ครับ
เพราะว่า ก็ปรึกษาคนที่เขาเคยเลี้ยงมา
ครับ
เขาก็ว่าต้องฉีดยาบำรุงฉีดยาฆ่าพยาธิ
ครับ
จริงๆแล้วของที่เราไปซื้อเข้ามาเนี่ย เอามาที่เราแล้วเนี่ยเราต้องวางวัคซีนใหม่หมด
ครับ
คือต้องตรวจเลือดใหม่ ให้ยาฆ่าพยาธิให้ยาบำรุง ช่วงแรกจะยุ่งยากแต่ พอผ่านไปเนี่ยช่วง ท้องเสียเนี่ย จะมีเยอะ
ครับ
แพะที่จะตายตายเยอะจริงๆคือท้องเสีย เอาไม่ทันเขาจะท้องเสียอยู่ประมาณ3-4
อืม
วัน
อาการเขาจะเป็นยังไงครับ
คือครั้งแรกเนี่ย ไอ้ขี้แพะเนี่ยมันจะเป็นก้อนนะก้อนเล็กๆก่อน
อ่า
ตอนเนี้ยมันเริ่มเป็นปึก แล้วจะเป็นก้อนใหญ่ พอก้อนใหญ่ปุ๊บอะมันจะเป็นเหมือนใกล้ก้อนก้อนเดียวกันเลย และอีกวันที่สองนี่จะเป็นน้ำ
ครับ
วันที่3เนี่ยจะเป็นเหลวละ
อืม
คือออกใสๆละ
ครับผม
คือถ้าออกใสๆเนี่ยจับเวลาได้ไม่เกิน5 ชั่วโมง เพราะผมมานอนเฝ้าดูเลยนะไม่เกิน5 ชั่วโมง
ครับ
แพะจะกระตุกแล้วก็จะตาย
อืม
คือเรามันไม่เป็นพอตอนเนี้ยเรารู้ปุ๊บเราก็มา ซื้อยาให้มัน
ครับ
แต่ปลายฝนต้นหนาวเนี่ย เกษตรกรทุกคนที่จะเลี้ยงแพะเนี่ย ขอให้เบรกไว้ก่อน
ครับ
ถ้ายังไม่เคยเลี้ยงเนี่ยให้เบรกไว้ก่อน
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าหนึ่งมันเสี่ยงกับการติดหวัด แล้วก็เป็นพยาธิ เพราะถ้าจะปล่อยคอกอย่างผมนะครับ เนี่ยหญ้ามันจะมีพยาธิ
ครับ
ช่วงเช้านี่ห้ามเลย ให้ลงได้เนี่ยก็คือ10 โมงถึง11 โมงน้ำค้างแห้งแล้วจริงๆถ้าไม่แห้งมันจะเป็นโรคปากเปื่อยน้ำค้าง
อืม ครับ
แล้วก็จะมีพยาธิติดตามมา
อืม
พยาธินี่ต้อง2 เดือนถึง3 เดือน วางครั้งหนึ่ง
ครับ
ให้เป็นยาเม็ด แล้วก็มันจะมีพยาธิ ในลำไส้ พยาธิผิวหนัง
ครับ
โรคเรื้อน
ครับ
มันที่แรกก็ว่ามันยากพอไปไปมามาผมพอเริ่มรู้แล้วเนี่ย เลี้ยงแพะเนี่ย สบายกว่าเลี้ยงอะไร
ง่ายเลย
เลี้ยงง่ายมากไม่มีอะไรเลยมีพื้นที่ให้เขาเดิน ออกกำลังกายถ้าแพะ ยืนลงจะไม่ค่อยแข็งแรง
ครับ
ถ้าแพะปล่อยทุ่งปล่อยเดินอย่างเงี้ยแล้วกึ่งยืนลงเนี่ย เขาจะแข็งแรงเพราะว่าเขาได้วิ่งได้โดดได้เล่น
ของพี่เป็นพื้นที่เท่าไหร่ครับ
ก็ น่าจะไร่เศษๆนะครับ ที่ล้อมคอกไว้เนี่ยประมาณไร่หนึ่ง
ไร่เศษๆเนาะ
ครับแล้วก็ปลูกหญ้าหวานเอาไว้เดี๋ยวจะหมัก
อ่า
ให้แพะ
อ๋อ พื้นที่เกือบ1 ไร่นะพี่เนาะ
ครับเกือบ1 ไร่ครับ
ก็จะมีโรงเรือน แล้วก็คอกแพะ
ใช่
แล้วก็ปลูกหญ้า
ใช่
ทุกวันนี้ก็เลยสบายเลยเลี้ยงแพะ
นอนเลี้ยงครับ
นอนเลี้ยงเลย <laughs> แพะของพี่นี่เป็นสายพันธุ์ทางไหนครับ
มันมีบอกับแองโกผสมกันนะครับ
หญ้านี้เป็นหญ้าชนิดไหนครับ
หญ้าหวานอิสราเอล
อ๋อเป็นหญ้าหวานเนาะ แพะเขา รับประทานเก่งไหมครับ
เนี่ยครับเนี่ย
อันนี้เป็นหญ้าแห้งเนาะ
เป็นหญ้าหวานนี่แหละแต่มันแห้งตัดให้มันสดๆมันไม่กินนะ
อ๋อสดไม่กิน
ไม่กินมากินแห้ง
มากินแห้ง แพะเขาจะชอบมากนะครับเนาะ อืม
ผมก็ไม่แน่ใจเจ้าอื่นที่เขาเลี้ยงนะเกษตรกร ท่านอื่นที่เขาเลี้ยงว่าหญ้าหวานกินสด
ครับ
แต่ของผมมันไม่กินนะมันกินแห้ง
อืม
กินใบตองกินต้นกล้วย
ครับ เขากินได้ทุกอย่างไหมครับ
โอ้เขากินได้ทุกอย่างครับมันมีหลายอย่างที่เขากินไง
อืม
คือสัตว์พวกเนี้ยที่ อยู่กับมันมาเนี่ยคอยดูมันเนี่ย ถ้ากินอย่างเดียวจะไม่แข็งแรง
ครับ
เขาต้องกินหลากหลาย เราจะมาเลี้ยงอยู่ในคอกอย่างเดียวมีหญ้าให้เขากินอย่างเดียว ไม่ได้
ไม่ได้เนาะ
ใช่
นานไหมครับที่เราจะต้องถ่ายพยาธิเขาครับ
ก็2 เดือนครั้ง
2 เดือนครั้ง
ใช่ถ้าหน้าแล้งนี้ก็อยู่ประมาณ3 เดือน
อืมครับผม
แต่ต้องถ่ายไม่ถ่ายไม่ได้
ไม่ได้เนาะ
เน้นเลยไม่ถ่ายไม่ได้พยาธิ
แพะนี่เป็นอะไรที่จะต้องเน้นพยาธิมาก
ใช่ มันละเอียดอ่อนตรงที่ว่า พยาธินี่เนี่ย
ๆครับ
เพราะเรามันมองไม่เห็น
อืม
ถ้าเป็นหวัดเรายังรู้จามไอเราก็รู้
ครับ
แต่พยาธิเราไม่รู้ถ้าเป็นพยาธิปุ๊บมันจะเป็นระบบเลือดอีก
ครับ
พอเลือดจางตาซีดก็ ตายเหมือนกันเอาไม่อยู่
เอาไปอยู่เลย
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ในบริเวณคอกเนาะพี่เนาะ
ครับ
อันนี้ติดสปริงเกอร์ไว้ทำไมครับ
รดหญ้าครับรดน้ำหญ้า
อ๋อรดน้ำหญ้า
เอาไว้ให้แพะ
เขาจะได้มีหญ้าแทะเล็มเนาะ
ใช่
เอาละ
แล้วก็มีอาหารข้น
ครับเดี๋ยวพาไปดูข้างบนหน่อย ทำไมโรงเรือนเราต้องทำสูงขนาดนี้ครับ
คือต้องการความโปร่ง
อ๋อ
เวลาแพะนอนเนี่ย แพะเยี่ยวลงไปเนี่ย พอโดนขี้มันเนี่ยมันจะเป็นแก๊ส
ครับ
มันทำให้มันป่วยง่าย
ต้องโปร่งไว้ก่อนเนาะ
ใช่
อ๋อโรงเรือนก็จะเป็นอย่างนี้ก็จะมีคอก
ครับ เอาไว้เฉพาะตอนที่เขาออกลูก
ครับ
พอเขาออกลูกปุ๊บเนี่ยก็จะเอาไอ้ประตูนี้ปิด
อ๋อ
เอาถังนั้นตั้งขึ้น
ครับ
เป็นรางอาหารเขา
แล้วมุ้งสีน้ำเงินเนาะ อันนี้ต้องมีไหมครับ
ก็บางท่านใช้ ก่อไฟกลางคืน
ครับ
กันยุงมัน
อ๋อ
จะไม่ต้องก่อไฟ
กันยุง อันนี้คืออาหารอะไรครับ
อ่า มันเป็นพวกกระถินสับพวกอะไรอาหารสำเร็จรูปนะ
อ๋อ เราซื้อมาหรือว่าทำเองครับ
เราซื้อมาครับแต่ว่าให้ไม่เยอะนะ
ให้ไม่เยอะ
คือ ตักอยู่ประมาณสัก7 กิโลเนี่ยอยู่ 2 วัน
ครับ โอ้ เรียกได้ว่าเป็นอาหารเสริมเนาะ
ครับเอาไว้เลี้ยงเขาบนคอกกลางคืน
อืม
ข้างล่างก็มีข้างล่างก็มีให้ไว้
ครับ
แต่ส่วนมากเนี่ยเขาจะออกไปกินหญ้าข้างนอก
ครับผม อ๋อ เลี้ยงบนพื้นที่1 ไร่
ใช่ เพราะว่ากระสอบนึงก็อยู่ประมาณ280
อ๋อเนาะ
บาท
ครับ
เลี้ยงได้อยู่3 อาทิตย์
โอ้เป็นอาหารเสริมเนาะพี่เนาะ
ใช่เป็นอาหารเสริมเพราะบางทีเนี่ย เกลือแร่บางทีอ่ะมันไม่กิน
ครับ
เนี่ยผมซื้อไว้2 เดือนแล้วเนี่ย ยังไม่ยุบเลย
เกลือแร่
ใช่
อ๋อ
แต่ว่าเกลือ ไอ้เขาเรียกเกลือเม็ด
ครับ
มันชอบ
ชอบ
แต่ว่ากินเกลือเม็ดอย่างเดียวก็ไม่ได้สารอาหาร
ครับผม
ก็เลยต้องเอาไอ้ตัวนี้มาเสริม
อืม อ๋อเขาจะมากินเองเขาเนาะ
มันจะมาเล็มกินอย่างนี้แหละ
อ๋อครับ อาหารเสริมเขา
เขากินไม่เยอะไง
ครับ
เขากินนิดๆก็เดินไปรางอื่น
อืม ก็อยากจะให้แนะนำสำหรับมือใหม่ที่อยากจะเลี้ยงจริงๆครับเราควรเริ่มต้นยังไงก่อนครับ
จริงๆแล้วอ่ะถ้าคิดจะเริ่มต้นเลี้ยงจริงๆเลยไม่เราไม่เป็นเลยอ่ะ ซื้อแพะมาไม่ต้องเยอะ
ครับ
ตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียสัก3 ตัวพอเรารู้แล้วว่ามันถึงเวลาต้องให้อะไรฉีดยาอะไร
ครับ
บำรุงอะไร
ครับ
พอเรารู้ได้สักครึ่งปีอ่ะ แต่เนี้ยจะได้ตัดสินใจว่าจะลงเพิ่มหรือไม่เพิ่ม
ครับ
อย่างนี้ดีกว่า ถ้าจะมาลงอย่างผมที่แรกเนี่ยมันค่อนข้างเสี่ยง
อืม
เพราะเราไม่เป็นเลย
ครับ
เลี้ยงแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ครับ
รู้แค่ มันกินง่าย นอนง่าย
ครับ
เขาว่าเลี้ยงง่าย คำว่าเลี้ยงง่ายไม่เถียง แต่ในลึกๆอ่ะมันไม่มีอะไรง่าย
ครับ
แต่ถ้าเป็นแล้ว ถึงจะง่าย
อืม ก็ฝากไว้สำหรับมือใหม่เนาะ
ครับ
ครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่บดินทร์นะครับ มากๆนะครับสำหรับความรู้ในการเลี้ยงแพะนะครับในการดูแลในการรักษาต่างๆนะครับ ถ้าเกิดมีคนสนใจที่จะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมครับติดต่อได้ที่ไหนครับ
ติดต่อโดยตรงเลยครับมีเบอร์โทรให้นะ
ครับ ครับ
080-851-3812 ครับ
ครับผม สถานที่ตั้งของฟาร์มอยู่ไหนครับ
อยู่หมู่ 9เขาหม้อ เขตตำบลเขาเจ็ดลูกอำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตร
อืมก็ถ้าเกิดใครจะเข้ามาเยี่ยมชมหรือว่ามา
มาดูได้ครับ
ดูได้เนาะ
ให้คำปรึกษาได้
ครับครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่บดินทร์มากๆนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ